เผยข่าวลือเพิ่ม Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra จะใช้กรอบเครื่อง Titanium Grade เก้า ผสมอลูมิเนียมซีรีส์ หก แข็งแรงกว่าเดิม แต่ขอบจอหนาขึ้น มีข่าวลือว่า Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra จะเปลี่ยนวัสดุกรอบเครื่องมาเป็นไทเทเนียม เผยออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนความเป็นไปได้สูงอยู่นะครับ ล่าสุด tipster ชื่อ อาร์ จี Cloud ก็ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับวัสดุกรอบเครื่องใหม่ของ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra เพิ่มเติมแล้วครับ โดย อาร์ จี Cloud ระบุว่า Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra จะใช้วัสดุกรอบเครื่องแบบผสมระหว่าง Titanium Grade เก้า ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับอลูมิเนียม หกศูนย์หกสาม ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะใช้ขึ้นรูปเป็นแบบเย็นต่างจาก Titanium Grade ห้า ของ iPhone สิบห้า Pro ที่ขึ้นแบบร้อนนะครับ แต่ด้วยกระบวนการแบบเย็นนี้จะให้ความแข็งแกร่งของ Titanium Grade เก้า ของ S ยี่สิบสี่ Ultra นั้นใกล้เคียงกับ Titanium Grade ห้า ของ iPhone สิบห้า Pro และมีประสิทธิภาพในการต้านทานการกัดกร่อนมากกว่าด้วย ซึ่งปกติแล้ววัสดุนี้จะใช้กันในจักรยานพรีเมียมนั่นเองครับ ส่วนอลูมิเนียมซีรีส์หกที่ใช้ผสมเข้าไปนั้นเป็นการ downgrade จาก Armor อลูมิเนียมซีรีส์เจ็ดเพื่อลดต้นทุนและใช้น้ำหนักเบาลงครับ นอกจากนี้ tipster ยังบอกอีกว่าขอบเครื่องของ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra แม้จะใช้วัสดุไทเทเนียมที่น้อยกว่าของ iPhone สิบห้า Pro เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัว bezel ก็ยังหนาอยู่ ก่อนที่จะทิ้งท้ายไว้ว่าตัวเครื่องไทเทเนียมนี้จะแข็งแกร่งขึ้น แต่อาจจะน่าเกลียดไปหน่อยในเชิงดีไซน์ โดยเฉพาะกับคนที่ชื่นชอบขอบจอบาง อย่างไรก็ตามครับ ข้อมูลที่เผยมานี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ ของจริง Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra อาจจะแตกต่างไปจากนี้ก็เป็นได้ครับ เพราะยังเหลือเวลาอีกหลายเดือนกว่าที่จะเปิดตัว เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ